สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคน มาแล้วค่ะ ยายหน่อยสำราญย่านผัวมาแล้ว มารายงานตัวอีกแล้วค่ะ ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะคะว่า คลิปของยายสำราญย่านผัวนี่ ช่วงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของการสูบปลานา การสูบบ่อปลานะคะ ส่วนมากเราทำคลิปทำอะไรก็มีแต่นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตการทำงานของพวกเรานี่แหละค่ะทุกคนค่ะ การทำมาหากินของพวกเรานะคะ สูบบ่อปลา เหมาบ่อปลาค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นบ่อที่ 112 แล้วค่ะทุกคนค่ะ เป็นบ่อที่ 112 นะคะ ของทีมงานคนตมสูบปลาของเรา ซึ่งบ่อนี้ก็เป็นลักษณะของบ่อเล็กๆ แต่ยาวๆ ค่ะ แต่ใหญ่กว่าคลองอยู่เนาะ จะเรียกว่าคลองใหญ่ก็ได้ แต่ว่าเป็นบ่อเล็กเนาะ แต่ยาวๆ ค่ะ เต็มไปด้วยผักค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ผักกะหญ้าเนี่ยค่ะ เต็มไปด้วยผัก มีผัก เก็บไปกินกับส้มตำหน่อยเด้อน่ะ ผักพายนั่น อุ้ย เอาไปนึ่ง เอาไปผัดน้ำมันหอยก็ได้เด้ เอาไปย่างทำน้ำพริกก็ได้ ทำได้หลายอย่างอยู่เด้อน่ะ ผักกาดจอง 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 หรือว่าผักพายเนาะ เขาเรียกว่าผักพายค่ะ อยู่ที่ในบ่อนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ทีมงานเรากำลังทำงานค่ะทุกคนค่ะ กำลังตัดหญ้าตัดอะไร กำลังทำงานนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ กำลังตัดหญ้าตัดอะไรเนาะ ค่ะ ทำตามหน้าที่เราค่ะ ใครมีหน้าที่อะไรก็ทำไปเนาะ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ ทีมงานของเรา เนี่ยค่ะ สูบน้ำเข้าไปในคลอง คลองมันล้นแล้วก็ต้องทำการกั้นน้ำไว้เนาะ ทำงานไปค่ะ วันนี้แดดมากค่ะทุกคนค่ะ ที่ทุ่งนา อันนั้นคือที่ขังปลาของเราเนาะ รถก็ไปจอดอยู่ตรงโน้นค่ะ ร่มอยู่แถวโน้นแหละ แดดค่ะ แดดได้ดีเนี่ย มีร่มให้อาศัยอยู่นะ มีร่มมะม่วงให้อาศัยอยู่ค่ะ แต่ก็แดดแดดค่ะทุกคนค่ะ แต่ยายหน่อยเข้าร่มก่อนดีกว่า <laughs> มาพูดกลาง <laughs> แดดนี่ก็ โอ้ ร้อนค่ะ ร้อน ยายหน่อยไม่เคยขาวเลยนะ ตากแดดทุกวัน นะ คนทำกั้นน้ำก็กั้นไปค่ะ อีกประมาณสักชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆ ค่ะ น้ำน่าจะแห้งนะคะทุกคน นี่นะคะบรรยากาศที่บ่อปลาของเราเนาะ เอาบรรยากาศการทำงานของพวกเรามาให้เพื่อนๆ ดูค่ะ วิธีการทำงานของพวกเราทีมงานคนตมสูบปลาค่ะ โดยยายหน่อยสำราญย่านผัว หรือว่าผัวย่านคนเดียวกันค่ะทุกคนค่ะ ทำไปทำไปค่ะงานของเรา วันนี้ก็ต้องใช้ ลำบากนิดนึงค่ะ <laughs> แต่ก็ต้องทำค่ะ เป็นหญ้าไม่เป็นไรดีกว่าผักกระเฉดค่ะ พอทนได้ค่ะ มีหญ้าด้วยผักตบด้วยก็พอทนไหวค่ะ <laughs> ดีกว่าผักกระเฉดเนาะ เนี่ยนะคะ ประมาณสักชั่วโมงกว่าไม่เกิน2 ชั่วโมงน้ำน่าจะแห้งนะคะทุกคนจะได้ทำงานกันก็ เอาบรรยากาศที่เช้าๆที่ บ่อปลาเนี่ยค่ะมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะ <laughs> กลัวคลิปจะยาวเนาะกลัวเพื่อนจะเบื่อ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอบพระคุณมากมายค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูตอนต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ